ไงดากี้
สวัสดีครับเจ๊
โอเคไหม
โอเคครับ
เมงกะลาบา
คาลาบา
หนุ่ม 3 วิ โอ้โหขึ้นเต็มที่แล้วดากี้เอ้ย
ใช่ครับ
เกือบไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เกือบไม่ทันตอนนี้กี่แผ่น
วันนี้ 30-40 แพ็ค
40
ใช่ครับ
โอ้โหเมื่อคืนหมดเร็วมาก
ใช่ครับเมื่อคืนหมดเร็วครับ
สุดยอดเลย ฉายา3 วิเหมือนเดิมครับผม ดากี้เจ้าเก่า เจ้าประจำพอรีดนี้เสร็จต้องไปตีแป้งโรตีใช่ไหม
ใช่ครับ
เอานี้ก่อน วูบ วืบ3 วิไม่ทันแล้วใช่ไหมต้องเปลี่ยนเป็น5 วินะ <laughs> เหงื่อแตกแล้ว3 วิไม่ทันแล้ว โอเคครับ ไหนดูสิ เยี่ยม